แล้วเราจะมาทำตามคำเรียกร้องอัปเดตน้องฟ้าครึ้มกันแต่วันนี้เราจะขับรถไปหา เฟิร์สเซอร์เวย์ กันเพื่อจะไปดูห้าสามเราสักหน่อย เอาไอ้เหี้ยพังเหรออุ้ยแตกได้ไงอ่ะ เอาชิบหายแล้วทุกคน โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนโอ้ยทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรมเก้าสิบองศาอย่างเงี้ยนะทุกคนนะก็วันนี้เราอยู่กันที่บ้านป๋าเฟรมนะครับผมแล้วเราจะมาทำตามคำเรียกร้องหลังจากที่เราเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอัปเดตน้องฟ้าครึ้มกันแต่วันนี้เราจะขับรถไปหา เฟิร์สเซอร์เวย์ กันเพื่อจะไปดูห้าสามเราสักหน่อยแล้วก็บางคนอาจจะขอเรื่อง เค อาร์ เราไม่ค่อยได้ขับกันเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะออกไปขับกันหน่อยคือต้องบอกเลยว่ารถเราเนี่ยแต่งหมดสองสามแสนตอนแรกกะว่าจะถ่ายรูปรถให้ดูนะแต่ว่า <laughs> อยากจะถ่ายรอบๆให้ดูว่ารถเรามันจะเป็นสภาพแบบไหนยังโอเคเปล่าแต่ว่าผมมีแผนว่าผมจะเปลี่ยนยางหน้าใหม่นะเพราะว่ายางหน้ามันเล็กเกินนะครับแล้วก็ยางหลังก็เหมือนว่ามันใกล้แล้วเพราะว่าหนึ่งเลยคือเราเอาเอาไปซ้อมออกแล้วก็ <laughs> อะไรเขาเรียกอะไรเอาไป test อะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบว่าถึงเวลาแล้วต้องเปลี่ยนนะทุกคนมาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยก่อนเช็คก่อนเช็คก่อนก่อนอื่นเราต้องเช็คนะหม้อน้ำห้ามดับเขาว่าอย่างนี้นะทุกคนไปเราจะไปบ้าน เฟิร์สเซอร์เวย์ กัน อ่าติดแล้ว บอกเลยว่ารถ เค อาร์ เราเนี่ยหาเกียร์ว่างยากมาก <laughs> ไม่รู้ไปไหนหมดว่าเกียร์ว่างเราเนี่ย ไล่มันหน่อย เสียงใสไหมทุกคนคือผมฟังเสียงไม่เป็นนะว่าว่าเสียง เค อาร์ เนี่ย มันใสหรือไม่ใสนะทุกคนอ้าวกูอยู่เกียร์ว่างตั้งเมื่อไหร่วะเนี่ยงงเลย <laughs> ไปเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูน้องฟ้าครึ้มกันหน่อยนะครับผมทุกคนนะแล้วก็จะมาลองขี่ เค อาร์ ด้วยอยากจะถามคลิกน้องๆเนี่ยเวลา เค อาร์ เนี่ยเขาไปออกทริปเนี่ยออกกันยังไงเนี่ยแต่ว่าออกตัวผมออกเลยนะ โอ้โหมาแล้วเฮ้ยไปไงได้มาแล้ว เค อาร์ ผมอ่ะ <laughs> ออกตัวป๋าเฟรมไหวเฮ้ยแล้วยกล้อไปเฮียใครไว้นั่นเฮ้ยพี่เด็กยกล้อมาทุกคน <laughs> มาทุกคนก็เอาง่ายๆเลยวันนี้จะเป็นการขับ เค อาร์ ครั้งที่สองนะไม่ค่อยได้ขับนานแล้วนะครับเอ้ยแม่งมีวนมีเด็กวนมายกล้อไปเฮีย เอส เอฟ ซี อ่ะเฮ้ยไปไหนเนี่ย เอาไอ้เฮียฝนตกเหรอ อ่ะสวัสดีครับไอ้เฮียฝนตกไปแล้วเจอกันไอ้เฮียฝนตกอีกแล้วลองว่าลองว่า โหแม่งกูจะลองกับรถเดิมอ่ะ เย้รถเดิมคนแรงเลยสัตว์ ไปเร็ว ไปเร็ว โอ้โห โอ้ยอันนี้คือผมบอกเลยว่าผมยังไม่กล้าขับเร็วอะไรขนาดนั้นนะผมแบบว่ายังขี่แบบธรรมดาธรรมดาหน่อยเอาไว้เจอกันวัยรุ่นนะครับเฮียแต่คนก็จะด่ากูอีกไอ้เหี้ยแม่งปาเฟ่แม่งเก่งกับรถเดิมเฮ้ยแต่อันนี้ก็เป็นวัยรุ่นแถวบ้านนะครับน้องๆก็ชอบมาหาสำหรับใครที่ดูคลิปพี่ที่อยู่แถวบ้านเนี่ยเดี๋ยววันหลังเอาติ๊กเกอร์มาแจกนะครับเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ถือมานะครับนัดกันไว้สิ้นเดือนที่แล้วพอดีว่าไปที่เป็นโควิดไงแล้วก็แบบว่าเพิ่งจะได้ออกมานะครับก็ต้องขออภัยไปที่อย่างยิ่งด้วยนะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปที่บ้านเฟิร์สเซอร์เวย์กันแล้วก็วันนี้ตั้งใจอะไรรู้ไหมตั้งใจจะมาถามคนดูว่าเวลาถอนเกียร์ใส่กันเนี่ยมันมันทำยังไงคือผมถอนเป็นนะเหมือนเวฟอะปกติอะถ้าสมมติว่าขี่ขี่มาเนี่ยนะขี่มาอันนี้ถ้าผมไม่รู้ยังไม่รู้แบบรอบ เค อาร์ ยังไม่รู้ว่าน้ำมันตรงไหนมันควรยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้อะผมรู้แค่ว่าสมมตินี่อยู่นี่จะอยู่มาประมาณเกียร์สามอาถอนสอง เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันขี่ยังไงนะทุกคนผมรู้แค่ว่า เนี่ยอย่างเงี้ยมัน <laughs> มันเป็นอย่างเงี้ยทุกคนคือผมไม่รู้เหมือนกันว่ารถเราเดี๋ยวต้องขี่เป็นยังไงอันนี้อันนี้คือรอบเปิด นี่คือรอบเปิด นี่คือรอบเปิด เย็ดเค เฮ้ยรอบเปิดอย่างเอาอ่ะทุกคนจะบอกเลยว่าไอ้รอบเปิดเนี่ยผมขี่เล่นๆนะผมรู้อยู่ว่ารอบไหนมันควรบิดไม่ควรบิดนะเว้ยแต่ว่าเวลาถอนเกียร์ใส่กันอ่ะมันทำยังไงใครมีวิธีบอกไหมแต่ว่าผมเนี่ยจากได้คลิปที่แล้วนานๆสมัยนานเลยนะทุกคนคือผมรู้อยู่แล้วแหละว่าน้องๆอ่ะคอมเมนต์กันหลายคนมากเลยว่าพี่ครับเวลาถอนเกียร์อะไรอย่างเงี้ยพี่ต้องแบบว่าต้องฟังรอบให้รอบมันแบบปลายๆอันนี้ถ้าเป็นเกียร์หนึ่งเงี้ยผมรู้อยู่แล้วเนี่ยเกียร์หนึ่งอันนี้เกียร์หนึ่งคือ มันก็ยังเป็น เนี่ยมันก็อย่างนี้อยู่อ่ะสมมติเราบวกกันอยู่ เราบวกกันนะเราบวกมาปุ๊บอ่ะเราเบรกแล้วเราจอดแล้ว เดี๋ยวขี่ตึงๆมือก่อนเดี๋ยวเราไปข้างหน้าก่อนนะครับทุกคน อันเนี้ยเราขี่มาแล้วเนี่ย เราขี่มาตึงๆมือสมมติขี่มาอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยแล้วเวลาถอนเกียร์ต้องถอนกันปะถอนแล้วก็แบบเบิ้ลเหรอ <laughs> มันก็ดูแบบว่าไม่ค่อยตึงอ่ะหรือว่ามันต้องฟังเสียงให้มันตึงๆวะมีคนคอมเมนต์อยู่นะถอนเกียร์มาเนี่ยให้มันลงตึงๆแต่ว่าอย่าตึงเยอะเดี๋ยวลูกเบรกเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรพังสักอย่างเนี่ยแหละ <laughs> เพราะว่าคาบูที่ผมไม่ได้ขับแบบไม่ได้ขับเลยนะน้องๆเอออันนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยวมาลองนะสมมติว่ามีคนอยู่ข้างนะเดี๋ยวเชียร์อยู่ข้างตึงมือป่ะ โอ้ยอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมทุกคน <laughs> ไอ้ยังไม่เคยขับอ่ะมันก็จะแบบว่าเขินๆตื่นเต้นคือบอกเลยว่าวันนี้ผมตื่นเต้นมากเลยนะไม่เคยขับ เค อาร์ แบบว่าแบบนานๆทีได้ขับทีอ่ะเออแล้วแบบว่ารถมันลึกอ่ะแบบคือถ้าบิดปุ๊บเหมือนเหมือนเหมือนว่าเปิดโลกเปลี่ยนอะไรประมาณนี้เราอาจจะเห็นนะเวลาเราขี่ขี่มันก็จะเออพอสักพักนึงเหมือนว่าเหมือนมันจะมีรอบแบบมันก็พาดไปเลยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่ดูเดี๋ยวเราพ้นทางโค้งก่อนนะครับทุกคน โอ้ยโลกเปลี่ยน โอ้ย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  โอ้ยมันมันได้ใจว่ะทุกคนแต่ว่าผมจะขับไม่ค่อยเซียนเลยแต่ว่าออกตัวน้องๆคิดว่าพี่ออกตัวได้ยังถ้าใครคิดว่าพี่ออกตัวได้บวกหนึ่งกันมาเลยนะครับทุกคนแล้วก็สำหรับเรื่องคอมเมนต์ที่จะถามว่าไอตอนถอนเกียร์ใส่กันเนี่ยคือทำแบบไหนแบบแรกที่ผมคิดไว้นะก็คือเหมือนเวฟเลยขี่ขี่มาอยู่เงี้ยถอนปุ๊บสมมติเวลาเราขี่เนี่ยเราจะรู้อาการเราจะไม่รู้รอบแบบประมาณนี้แบบว่าสมมติเอาขี่มาเกียร์ห้าอย่างเงี้ยถอนไปเหลือสามแล้วก็เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลแล้วก็ไปได้เลยไหมทุกคนหรือว่ายังไงหรือว่าวิธีนี้นะบวกอ่าบวกสองมาเลยแต่ถ้าสมมติว่าอีกวิธีหนึ่งบวกสามขี่ให้รอบมันตึงๆเหมือนว่ามันวักวักอ่ะแต่อย่าตึงเยอะเกินไปเดี๋ยวมันพังอะไรอย่างเงี้ยเออน้องๆลองบวกสามมาดูนะว่าวิธีไหนมันถูกหรือว่าใครมีอะไรเนี่ยคอมเมนต์กันมาเลยบอกกันมาเลยว่าเอ้ยรถป๋าเฟรมเนี่ยมันควรที่จะเป็นแบบไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบคือขี่ยังไง เค อาร์ เนี่ยขี่ไม่เป็นเนี่ยเออแล้วก็ถามถึงเรื่องทริปก็วันนี้แหละก็แบบว่านัดกันอยู่ว่าจะไปขี่ทริปเขื่อนเล่นชิวๆอะไรเงี้ยก็ถึงถึงมามาขี่ให้น้องๆดูเดี๋ยวว่าถ้าสมมติว่าถอนเกียร์ยังไงให้ขี่ทันเขาอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเดี๋ยวมีรถข้างหน้าอะไรเงี้ยขี่ไปเงี้ยเออแล้วก็อีกอย่างเลยเรื่องฟังเสียงรถใสไม่ใสเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเอออันนี้คือต้องมีหลายๆอย่างที่ผมถามนะผมก็ไม่ดูคลิปใน YouTube นะผมดูเหมือนนะช่างเชิงดูแบบว่าวิธีไล่ เค อาร์ ไม่ได้ไล่ดิไล่แบบไล่น้ำมันจอดอะไรอะไรที่เขาว่ากันนะว่าก่อนจอดก็ต้องไล่น้ำมันเอออะไรเงี้ยแล้วก็ก่อนจะขับก็ต้องเบิ้ลเบิ้ลใสๆขอเสียงใสๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่มันก็ <laughs> อย่างว่าแหละทุกคนเราต้องพยายามกันใหม่เหมือนเหมือนเหมือนพวกรถอ่าพวกเวฟอะสมัยก่อนน้องๆอาจจะเคยเห็นนะเฮ้ยป๋าเฟรมแม่งขับรถอะไรวะไอ้เคียแม่งไม่เฟี้ยวเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก่อนแม่งขับไม่เป็นเดี๋ยวนี้พออยู่ไปอยู่มาขับได้ก็เหมือนสี่วาล์วเหมือนกันเลยทุกคนหัดขับใหม่เหมือนกันครับน้องๆเออปกติแล้วน้องๆอาจจะเห็นไปทางนี้นะไปทางละโสมผมไม่ได้ไปนะเดี๋ยวผมจะไปทางนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าที่ไปทางนี้นะไม่ใช่อะไรเลยท่อมันจะขูดครับเข้าละโสมเนี่ยใครมาแถวละโสมน่าจะรู้นะไอเนี้ยท่อมันขูดคือขึ้นบ้านผมเนี่ยถามว่าขูดไหมขูดนะครับน้องๆขูดมากเลยแล้วรถแบบไม่ได้ล้างเลยดูน้องๆเนี่ยสภาพแบบเปิดมากเลยโอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตไปเข้าทางหน้าบ้านเฟิร์สก่อนละกันเพราะแถวนี้มันมีไฟแดงแล้วเราก็ต้องค่อยๆขับกันไปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจตำรวจอะไรมาอย่างงี้ทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาใกล้ถึงบ้านในเฟิร์สแล้วเนี่ยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครจะเห็นนะจำได้ไหมตอนนั้นที่เราโดนไอ้เหี้ยหน่อยแดกเส้นนี้เลยครับน้องๆไอ้เหี้ยแม่งหลอกกูบอกทิปห้าเจ็ดแต่ตัวเองใส่ลูกหกหกมาแม่งเอ้ยทุกคนมาทีนี้เดี๋ยวเรามาลองแบบว่าลองอีกสักรอบกันเมื่อกี้ผมขี่มาผมก็เบิ้ลแบบว่าไล่ไล่เสียงอะ ไล่เสียงมาแล้วทุกคน โอ้ยมันสะดุดมันสะดุดอ่ะโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ดีดคลัตช์ไม่เป็นว่ะทุกคนมันดีดยังไงวะดีดคลัตช์อ่ะไม่เคยดีดอ่ะพอดีดปุ๊บรถมันแบบฮึบๆอย่างเงี้ย <laughs> กูก็เสียวเหมือนกันด้วยเหี้ย มาทุกคนตอนนี้เราก็เล่นๆไปแล้วอย่าลืมนะคอมเมนต์ก็ได้แต่สบายเลยคลิปเนี่ยผมบอกเลยว่าหัดขับมาอีกสักพักนึงอ่ะเออมันไม่มีเวลาไปขับอ่ะบางคนบอกเอ้ยพี่แล้วทำไมถึงพี่ถึงไม่ค่อยไปขับกับสจเลยก็อย่างที่ว่านะครับน้องๆน้องๆก็จะจะรู้แต่ละเรื่องดีนะครับว่าพวกพี่ไม่ค่อยได้ขับ เค อาร์ กันหรอกเนื่องจากว่าถ้าไปสนามเนี่ยออกตัวอะไรเงี้ยยังพอได้อยู่แต่ถ้ามาถอนเกียร์อะไรเงี้ยก็คงจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับคงจะเห็นอ่าไปทริปกินกาแฟชิวๆอะไรเงี้ยแล้วอีกหนึ่งเลยน้ำมันเนี่ยคือผมเติมมาต้องบอกเลยว่าผมเติมมาเต็มถังนะเติมมารู้ไหมเท่าไหร่ทุกคนห้าร้อยเจ็ดเป็ดเยอะจัดห้าร้อยเนี่ยสี่ลิตรสี่ลิตรนี่เขาบอกว่าลิตรลิตรหนึ่งวิ่งได้สิบหกโลมั้งแต่ว่าถ้าเกิดเราจะไปทริปเนี่ยเราต้องหนึ่งเลยเราต้องมีรถ service ครับทุกคนถ้ารถ service นี่เราไม่มีนะเรียบร้อยเลยไม่มีหนึ่งเลยไม่มีที่เติมน้ำมันมันไม่มันหายากครับน้ำมันออกเทนมันมันไม่ได้หายากเว้ยทุกคนมันต้องบอกว่ามันมันไม่มีคนแบกไปนะเออหายเฟิร์สก่อนไป โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแล้วเฮ้ยจอดตรงไหนได้ไหม <laughs> จอดตรงไหนบ้างเนี่ยน้องชายรถกูก็แต่งแพงนะ โอ้ เฮ้ยเอาดีๆไม่มีที่จอดเลยเหรอ
ไม่เอาเอาเก้าอี้ที่มึงนั่งมาวางได้
เออวางไงวางไงจอดได้ไหมฝากก่อนฝากก่อนเฮ้ยเฮียกูขับมากูยังไล่น้ำมันไม่เป็นเลยวะ มันไล่ไล่แล้วแบบว่ารู้สึกแบบ ฮะทางไหนเอาเอาที่ปลอดภัยนะไอ้เฟิร์สไอ้เฮียหลับนะเยสที่โหทำรถหมดไปแสนสองแสนเท่าไหร่นะสองแสนฟ้าไม่มีขาค้ำไอ้เฮียเอ้ยไหนว่าฟ้าคือมึงกูอะ
เละไปแล้วหรือเละไปแล้ว
เอาดีทำไมมันเป็นไรอ่ะ
พี่บอกให้ทำรถแข่งใหม่หมด
เอาจริงดิหรือจริงเหรอโอ้โห
มาดูมาดูหรือหรืออะไร
ไอ้เชี่ยไหนไหนมีอะไรบ้างเอ้ยมึงถืออะไรมา
ปืนกดคาแตกก็เลยผ่าเครื่องแม่งเลย
เอาเอาไอ้เชี่ยพังเหรอเอ้ยแตกได้ไงอ่ะ เอาชิบหายแล้วทุกคนเอางี้เดี๋ยวมึงผ่าแล้วใช่ไหมแตกจริงดิแล้วก้านเกินยังอยู่ใช่ไหม
อยู่ครบหมด
ครบหมดเหรอ
แต่ว่าอยากเปลี่ยนใหม่ไงรถแข่งต้องเปลี่ยนใหม่
อ๋อโอเคเอางี้งั้นเดี๋ยวมารีวิวเลยดีกว่าโอเคทุกคนก็เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ก่อนไปเจอคลิปหน้าเดี๋ยวเราตากล้องกำลังขับรถมาอยู่โอเคทุกคนก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยจะแตกจริงใช่ไหมเนี่ยไหนดูยังไงวะ
แตกออก
อ๋อมันทะลุออกเรียบ
แค่นี้แหละ
เรียบร้อย
แค่นี้นะจริงๆเปลี่ยนก็หายแต่อยากผ่าเครื่อง
โอ้โหไอ้เหี้ยดีจริงๆเลยทุกคนวันนี้
ในทุนผมเหลือในทุนผมเหลือ
อ๋อได้ทุนเหลือด้วย <laughs> ทุกคนวันนี้เราไปแล้วก็สำหรับน้อง เค อาร์ เดี๋ยวให้เฟิร์สมันสอนฟังเสียงน้ำมันก่อนนะครับแล้วก็อีกอย่างทุกคนเมื่อกี้ที่ขับมามันสะดุดเหมือนนี่ครับน้ำมันครับจะหมดแล้วกูจะกลับบ้านยังไงวะเนี่ยทุกคนไปแล้วจุ๊บจุ๊บ